สวีเดนซูเปอร์เร็ตเท่นวันนี้ สาม คู่นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดรายการเทพบอลคัดแนวทางเน้นทั้งหมด สาม คู่นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วอย่างเลยใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับผมไปดูใต้ description ได้เลยนะครับแล้ววันนี้เรามาเปิดหัวให้ครับเป็นในเรื่องของเดเกอร์ฟอร์สครับเปิดบ้านต้อนรับการมีของทางอักชิกเทนนั่นเองต้องบอกว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันมาทั้งหมด สาม เกมครับก็เป็นในเรื่องของทางอักชิกเทนครับที่ชนะได้เพียงแค่ สอง เกมครับแล้วก็ head to head คู่นี้ที่เคยเจอกันครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางอักชิกเทนที่ทำได้ดีกว่าในปี สองพันสิบห้า ครับโดยการชนะทั้งกลับครับแต่ว่านัดล่าสุดเนี่ยเป็นทางเดกาฟอสครับที่ชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับในบอลสวีเดนครับนั่นเองแต่ถ้ามองเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางเดกาฟอสครับห้าเกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง ครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าดูกลางๆอย่างมากครับแต่กลับกันกับเรื่องเกมในบ้านครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไป สาม ครับเสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ก็เกมในบ้านถือว่าดูไม่ได้แย่เลยกลับกันกับในเรื่องของทีมเยือนครับอย่างทางอาชิเทนครับห้าเกมหลังสุดไม่แพ้กันเลยครับโดยการที่ชนะไป สาม เสมอไป สอง ครับแต่ว่าเกมไปเยือนเนี่ยชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง เหมือนกันก็เท่ากับว่าในเรื่องของเกมไปเยือนหรือเกมในบ้านของทีมเจ้าบ้านเนี่ยก็ไม่ได้แย่กันทั้งคู่ครับแต่ในเรื่องลำดับณปัจจุบันครับที่ สาม เจอที่ สี่ ครับก็ถามว่าในเรื่องของลำดับเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไหมถ้าเป็นทางเดกฟอสชนะครับก็มีโอกาสที่จะแซงอักชิกเทนขึ้นไปอยู่ครับแต่ถ้ามองกลับกันแล้วนะผมถ้าเล่นในบ้านเดกฟอสครับเดกฟอสก็มาตรฐานในบ้านก็ดูไม่ได้แย่ครับแล้ววันนี้บังคับชนะหนึ่งประตูในเรื่องลำดับอาจจะดูแย่กว่าครับแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างเดกฟอสนะน่าจะแซงขึ้นลำดับที่สามไปได้หนึ่งประตูมีเห็นครับตอนนี้ขอมองไปที่ทาง เดกฟอสไว้ดีกว่านะครับ แล้วไปดูคู่ที่สองที่ผมจัดให้ครับเป็นในเรื่องของทางบาเก้ครับเปิดบ้านต้อนรับกันไปเยือนทางออสเตอร์ ไอ เอฟ นะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับเป็นในเรื่องของออสเตอร์ครับชนะทั้งไปทั้งกลับเลยในฤดูกาลที่แล้วครับแต่ถ้ามองในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางบาเก้ครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองครับสามเกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยแต่ว่าเกมในบ้านเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับกลับกันกับในเรื่องของทีมเยือนครับอย่างทางออสเตอร์ครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับโดยการที่เสมอไปสองครับชนะไปสามครับแล้วก็เกมไปเยือนเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งก็เกมไปเยือนดูไม่ได้แย่ครับแต่ถ้ามองจากสองทีมนี้ในเรื่องลำดับณปัจจุบันนี้นะครับทางออสเตอร์ครับอยู่อันดับที่สองครับชนะนัดนี้ครับเขามีโอกาสขึ้นที่หนึ่งอยู่แต่กลับกันกับเรื่องของทางบาเก้ครับตอนนี้อยู่อันดับที่หกครับชนะนัดนี้ครับจะมีสิบแปดคะแนนครับก็มีโอกาสที่จะแซงนะครับผมเดกฟอร์สไปได้นะผมแต่ต้องมารอลุ้นว่าเดกฟอร์สจะชนะไหมนะผมแต่ถ้ามองจากการที่เขาแข่งขันมาเนี่ยทางบาเก้เองนะผมแข่งขันมาสิบเกมครับจบได้สิบประตูครับกลับกันกับในเรื่องของทางออสเตอร์ครับสิบเกมจบได้สิบห้าประตูก็ค่าเฉลี่ยหนึ่งนัดนะผมก็แทบจะเป็นสองประตูเลยนะผมแต่ถ้ามองโดยรวมจากสองทีมนี้ครับก็ต้องบอกว่าจุดเด่นในเรื่องเกมรุกก็ยังพอเอาเรื่องกันทั้งคู่ครับถามว่ามีโอกาสที่จบสูงไหมผมมองว่าคู่นี้สามประตูมีให้เห็นแน่ๆครับตอนนี้ผมเลยมองว่าสูงคู่บาเก้ยังไงก็ได้ยิ้มหวานครับจิ้มไปที่สูงได้เลยนะแล้วไปดูคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นในเรื่องของแลนสโคนาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเทเลบอกนั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับเป็นแลนสโคนาครับที่ชนะไปได้ด้วยสกอร์ สามสอง ครับในศึกบอลกระชับมิตรครับแต่ว่าในเรื่องของฤดูกาลที่แล้วครับเป็นแลนสโคนาชนะหนึ่งนัดครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดเท่ากับว่าสามเกมหลังสุดเป็นทางแลนสโคนาไม่เคยแพ้ให้กับทางเทเลบอกเลยแต่ถ้ามองเรื่องของฟอร์มหน้าปัจจุบันนี้ของทางแลนสโคนาครับห้าเกมหลังสุดครับชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับแล้วเกมในบ้านอย่างเดียวต้องบอกว่าโดดเด่นมากครับในการแข่งขันมาทั้งหมดเก้าเกมครับชนะไปถึงเจ็ดครับเสมอไปสองฟอร์มในบ้านดูว่าดูดูเดือดมาก กับเกมกับทีมเยือนครับอย่างทางเทเลบอกครับห้าเกมหลังสุดเดี๋ยวชนะสามเสมอสองครับและเกมไปเยือนเดี๋ยวชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมไปเยือนก็ยังดูแข็งแกร่งครับแต่ถ้ามองในเรื่องลำดับณปัจจุบันนี้ทางแลนสโคน่าครับอยู่อันดับที่หนึ่งเลยนะครับผมก็มีโอกาสที่ยืนขึ้นยาวๆครับเพราะว่าในเรื่องของเกมในบ้านดูโดดเด่นมากแล้ววันนี้เจอกับทีมหนึ่งเทเลบอกถามว่าเทเลบอกฟอร์มแย่ไหมไม่ได้แย่ครับแต่เราต้องยอมรับว่าทีมอย่างแลนสโคน่าเกมในบ้านมันดูดีจริงๆครับและกระแสเปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูก็ถือว่าดูสวยงามมากๆครับนัดนี้มั่นใจว่าแลนสโคน่าน่าจะเก็บสามแต้มได้แบบชิวๆครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางแลนสโคน่าได้เลยนะครับอ่าวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมดสามคู่นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ